สพปอุดรธานีเขตหนึ่งแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน Rally เพื่อน้องเมืองสองมรดกโลก นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายพรเทพศักดิ์สุจริตประธานกรรมการบริษัทอุดรมาสเตอร์เทคจำกัดนางณัฐชุดานันทนิท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนางชฎากรบรรเลงรมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งพร้อมด้วยนายสวัยพังคบุตรรองผู้อำนวยการร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขัน Rally เพื่อน้องเมืองสองมรดกโลก โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งร่วมกับบริษัทอุดรมาสเตอร์เทคจำกัดและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดที่ประสบภาวะยากลำบากจากอุบัติภัยต่างๆอีกทั้งกิจกรรมนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญแต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีไปในตัว โดยผู้เข้าร่วมจะได้สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญตามเส้นทางที่กำหนดเช่นวัดกู่แก้วรัตนารามพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทรวมถึงวิสาหกิจชุมชนต่างๆตลอดเส้นทาง โดยจุดสตาร์ทเริ่มต้นที่โรงเรียนบ้านหนองขามค่ายเสนีอุปถัมภ์สิ้นสุดที่โรงเรียนบ้านหมากแข้งรวมระยะทางกว่า สามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเปิดรับสมัครทีมละ สี่พัน บาทต่อหนึ่งคันรับเฉพาะรถยนต์เท่านั้นสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกแปด สนใจสมัครได้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง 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 ศูนย์ สี่ หนึ่ง ต่อ สามสอง หรือ ศูนย์ สี่ สอง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม
จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ต้องขอ นะนะ ชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญ